คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จะพาคุณผู้ชมไปดูผลงานวิจัย เครื่องอบอุ่นร่างกายอัจฉริยะ ตามผมไปดูกันเลยครับ คุณผู้ชมครับสำหรับผู้ป่วยที่เพิ่งเข้ารับการผ่าตัดเนี่ยนะครับ การรักษาอุณหภูมิของร่างกายให้คงที่เป็นสิ่งสำคัญมากครับ ความอบอุ่นจากร่างกายของเราเอง หรือว่าจากผ้าห่มธรรมดาอาจจะไม่เพียงพอ นั่นก็เป็นที่มาของเครื่องอบอุ่นร่างกายอัจฉริยะครับ และในช่วงนี้นะครับ ผมพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับอาจารย์บุญช่วยทรัพย์มนชัยครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับ
อาจารย์ครับนี่ก็เป็นผลงานที่ผมเองเนี่ยได้ยินชื่อก็ทึ่งแล้วนะครับ จริงๆแล้วเครื่องอบอุ่นร่างกายอัจฉริยะเนี่ยคืออะไรครับ
เครื่องอบอุ่นร่างกายอัจฉริยะนี่ก็เป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับที่เราเอามาใช้กับผู้ป่วยในระหว่างผ่าตัดเป็นหลักนะครับคือในระหว่างผ่าตัดเนี่ยโดยมากผู้ป่วยมักจะสลบอยู่นะครับการไหลเวียนโลหิตของร่างกายก็จะช้าลงนะครับทำให้ร่างกายเนี่ยผลิตความร้อนได้ไม่เพียงพอนะครับซึ่งถ้ามีปัญหาก็อาจจะทำให้เกิดความเสียหายกับอวัยวะภายในได้นะครับเพราะฉะนั้นในระหว่างผ่าตัดเนี่ยแพทย์ก็จะใช้เครื่องอบอุ่นร่างกายเนี่ยครับพร้อมกับผ้าห่มนี่คลุมตัวผู้ป่วยนะครับเพื่อรักษาอุณหภูมิของร่างกายให้คงที่ในระหว่างผ่าตัดครับ
ครับ ครับ แสดงว่าหลักๆก็คือทำออกมาสำหรับคนที่เพิ่งผ่าตัดเสร็จไปใช่ไหมครับ
จริงๆแล้วก็สามารถนำไปใช้ได้กับผู้ป่วยที่อาจจะมีปัญหาในเรื่องการให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายไม่เพียงพอด้วยนะครับอย่างเช่นในผู้สูงอายุนะครับหรือว่าในเด็กเล็กก็ได้ครับ
ครับ โอ้โหเรียกว่าสารพัดประโยชน์เลยนะครับ
ครับ
จริงๆแล้วงานวิจัยชิ้นนี้นะครับมีประโยชน์ต่อวงการแพทย์ยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
คือเครื่องอุปกรณ์ทางการแพทย์ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับเราต้องนำเข้าจากต่างประเทศนะครับและพอนำเข้าแล้วก็จะมีราคาสูงนะครับก็ทำให้สิ้นเปลืองงบประมาณแล้วก็ทำให้หามาได้ในปริมาณที่จำกัดนะครับก็มีความขาดแคลนด้วยสาเหตุนี้นะครับเราก็เลยมุ่งนะครับที่จะพัฒนาอุปกรณ์ทางการแพทย์นี่แหละครับที่เราสามารถ ทำเองได้ภายในประเทศนะเป็นการลดต้นทุนนะครับ
อืม ครับช่วงนี้อยากให้อาจารย์ได้สาธิตการใช้งานของเครื่องอบอุ่นร่างกายอัจฉริยะสักนิดหนึ่งครับ
ยินดีครับ ก็เราก็นำท่อลมร้อนนี่นะครับมาเสียบเข้ากับ
ครับ
ตัวขั้วที่ผ้าห่มขั้วนี้ก็จะรัดพอดีเข้ากับตัวท่อนะครับ
ครับ
ก็หลังจากนั้นนะฮะเราก็เริ่มเดินเครื่องนะครับ
ครับ
ในตอนแรกนี่ก็จะให้ลมออกมาก่อนนะครับเพื่อให้ผ้าห่มนะฮะ
ครับ
พองตัวเต็มที่นะครับหลังจากนั้นเราก็จะสามารถเลือกอุณหภูมินะฮะของลมที่เป่าเข้าไปในนี้ได้นะครับก็สามารถเลือกได้จริง
อืม อ๋อครับ อ๋อปรับอุ่นอุ่นขึ้นได้เลยใช่ไหมครับ
ครับคือมันเป็นไปตามความต้องการนะฮะคือเขาเขาอยากได้แค่สามจริงเราทำได้มากกว่านั้น
ครับ โอ้จริงๆแล้วเราจะเป็นกี่องศาก็ได้หมดเลยใช่ไหมครับ
<laughs> ครับ ครับเราเราทำถึงตรงนั้นได้ครับ
อือหือ อาจารย์ครับตอนนี้ผลงานวิจัยของเราเนี่ยนะครับสมบูรณ์แบบสามารถนำมาใช้จริงได้หรือยังครับ
มันก็สมบูรณ์ถึงระดับที่สามารถเอาไปใช้ได้นะครับคือเราก็ได้ร่วมมือกับภาควิชาวิสัญญีแพทย์นะครับคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับก็ มีคุณหมอนพพรเรมสำราญนะครับเป็นผู้ให้คำแนะนำแล้วก็ให้ feedback นะครับในเรื่องนี้นะครับก็ หลังจากที่เราทดสอบแล้วเนี่ยเราก็นำไปให้คุณหมอดูนะครับซึ่งคุณหมอก็พอใจในระดับหนึ่งนะฮะคือส่วนมากเนี่ยเราจะทดสอบทางเชิงวิศวกรรมเป็นส่วนใหญ่หมายความว่าในแง่ของเช่นความถูกต้องในการทำงานนะครับในเรื่องความทนทานเพราะว่าอาจจะต้องเปิดนานถึงหกชั่วโมงเนี่ยครับเราก็เคยเปิดนานทั้งคืนนะครับก็ไม่เสียครับใช้ได้นะครับ
ครับ <chuckles> อ๋อ ครับ
นะแล้วก็เพิ่มความเป็นอัจฉริยะเข้าไปอย่างที่บอกนะครับก็คือสามารถที่จะวัดอุณหภูมิคนไข้เนี่ยครับเพื่อกลับมาให้มันควบคุมตัวเองได้นะครับก็ต้องการความดูแลจากแพทย์ได้น้อยลง
น่าสนใจมากครับแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับมีอุปกรณ์การแพทย์หรือผลงานวิจัยแนวนี้ออกมาบ้างไหมครับอาจารย์
อุปกรณ์ที่ใช้อยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยมีอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าราคาของเครื่องเนี่ยฮะมันสูงครับแล้วก็ต้องนำเข้าจากต่างประเทศเป็นส่วนมากนะครับ
อ๋อ ครับ
อุปกรณ์ที่ที่ที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับถ้าสั่งนำเข้าจากต่างประเทศเนี่ยอยู่ในระดับแสนบาท
ครับ โอ้โฮที่เราที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะครับ
ครับ ตัวเครื่องอย่างเดียวครับถ้าตัวถ้าตัวผ้าห่มเนี่ยนะฮะอยู่ในระดับหกร้อยถึงเจ็ดร้อยบาท
ตัวเครื่องอย่างเดียวเลย อือฮึ อือฮึ
ครับต่อหนึ่งผืน
โอ้โฮ
นะครับ
รวมแล้วทั้งหมดก็แสนกว่าเลยนะครับใช่ไหมครับโอ้โฮแล้วอย่างนี้เนี่ยนะครับผลงานวิจัยของเราคุณผู้ชมคงอยากทราบว่าเอ๊ะแล้ววิจัยออกมาแล้วเนี่ยราคาต่อหน่วยเนี่ยประมาณเท่าไรครับ
ใช่ครับ สำหรับตัวเครื่องนะครับที่เราพัฒนาโดยรวมเนี่ยตกประมาณ ห้าพัน บาทแล้วก็วัสดุก็คือใช้ในประเทศทั้งหมด
นี่แหละครับความเก่งแล้วก็ฝีมือของคนไทยนะครับที่สำคัญนะครับถ้าไม่อยากเจ็บป่วยจะต้องใช้เครื่องอบอุ่นร่างกายอัจฉริยะก็ต้องดูแลร่างกายของเราให้แข็งแรงสมบูรณ์ตลอดเวลานะครับวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์บุญช่วยทรัพย์มนชัยแห่งภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้าคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับขอบคุณมากครับ
ยินดีครับ